อ่าสเวตเตอร์คอกลมมีไหมคอกลมตอนนี้เหรอพี่จ๋าคอกลมตอนนี้หนูจะเหลือเป็นป้ายแพนด้า อ๋อเหลือป้ายโกดค่ะพี่งานญี่ปุ่นนะคะจะเหลือสองรุ่น
เก้าศูนย์สอง
เดี๋ยวเอาไหมพรมก่อนนะแม่ เมื่อเช้านี้จะเปิดตัวหกศูนย์หนึ่งให้ดูนี่แหละ อ๋อแต่ว่าเปิดไปก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะอย่าง <laughs> เลยแบบว่าขออนุญาตไปสอบถามกับทางโรงงานก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเออ นะคะยีนกระบอกลิซ่าเมื่อเช้านี้เลยตัว เอฟ พี เจ ลูกค้า เอฟ พี เจ ลูกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพลอยมีเปิดไปแล้วเมื่อเช้านี้ ห้าสิบห้า แอล มีไหม ห้าสิบห้า แอล เราเหลือไหมลูก เดี๋ยวหนูเช็คของให้ก่อนนะพี่นะ นะคะ ห้าสิบห้า แอล เราเหลือตัวไหนบ้างเรามีของป้ายอะไรบ้าง
คิงบูพีดี
อืมเหมือนจะเป็นลูกไอ้นี่บ้านลูกแพ็คมาผิด ห้าสิบห้า แอล อุ้ยแม่ห้าห้า แอล หนูของหมด ห้าสิบห้า แอล หนูของหมดชั่วคราวลูกค้า ของหมดชั่วคราวห้าสิบห้า แอล เดี๋ยวตู้แพนด้า spoil เลยตู้แพนด้าเดี๋ยวมาวัน น่าจะเปิดจองวันจันทร์นี้ลูกค้าน่าจะเปิดจองวันจันทร์นี้เดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดอีกทียืดหญิงมีป้ายไหนพี่พัชนีเมื่อวานนี้ตู้ เค ดับเบิลยู อี ไหมพรมหนูมาลงมันติดสายติดงานเสื้อยืด สองศูนย์เจ็ด เอ มาลูกหนึ่งนะคะติด สองศูนย์เจ็ด เอ เค ดับเบิลยู อี ใส่เอ่อเสื้อยืดผู้หญิงติดมาลูกหนึ่งถ้าพี่พัชนีสนใจพี่พัชนี ทักหาน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะลูกค้ามีเกินมาแค่ลูกเดียวนะอีกยี่สิบกว่าลูกติดจองหมดเรียบร้อยค่ะพี่มีเกินเมื่อวานหลงตู้มาหนึ่งลูกนะสายเดียวมีไหมสายเดียวอยากได้เป็นไหมพรมหรือว่าผ้ายืดดีมีครบทุกอย่างเลยพี่ยกเว้นงานมือหนึ่งนะมือหนึ่งต้องรอป้ายบูลูกค้านะคะงานคอเซ็ตคอเซ็ตล้วนจะยังไม่มีลูกค้าต้องไปเปิดตามชุดสเตย์สเตย์ชุดกระชุดกระชาร์ตถ้าตัวเอ่อป้ายหมีก็ได้หรือว่าแนวเอ่อชุดสเตย์หนูเหลือป้ายไหนบ้างไม่แน่ใจต้องทักหาหลังบ้านอีกทีนึงนะ <laughs> นะต้องทักหาหลังบ้านอีกทีนึงลูกค้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไหมพรมตัวแรก ไหมอุ้ยแต่แกเจอตัวแรกก็เอาเลยเหรออ่ะตัวแรกลูกค้า เออ เก้าศูนย์สอง เอ ลูกค้าขาเดือนนี้ โปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทนะยกลูกหนึ่งร้อยกิโล นะคะเป็นงานไหมพรมรวมแบบนี้เลยลูกค้าเอาไปเปิดคัดสวยๆได้นี่ใส่ไม้พี่เลย
จี ยู ครับ
นะเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้ ลูกรีวิว ส่งฟรีไปเลย นะคะ sample ตู้ใหม่ลูกค้า sample ของตู้ใหม่เมื่อวานนี้ใครแอบมาโกดังก็จะเห็นตู้ลงนะคะเป็นตู้ไหมพรม เค ดับเบิลยู อี ค่ะลูกค้านะคะล็อตใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วลูกค้าขามาเติมอีกหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเลยนะคะใครอยากได้ของล็อตใหม่เนี่ยอยากดูงานล็อตใหม่นะคะเพราะว่ามีหลายคนจะตัดล็อตใหม่ไงแม่จะตัดจ่ายลูกแต่ว่าขอดูล็อตใหม่ก่อนล็อตนี้นะคะลูกค้ายังเป็นราคาโปร สองพันห้าร้อย บาทเพราะว่ายังอยู่ในเดือนโปรโมชั่น ใครที่อยากได้ให้รีบเอานะแม่หนูบอกเลย rate ปกติ สามพันห้าร้อย เดือนนี้ปล่อยโปรให้ลูกค้าเอาไปทดลองเอาไปเล่นเอาไปให้ทันราคา สองพันห้าร้อย จาก สามพันห้าร้อย นะ เหลือ สองพันห้าร้อย ลูกค้า นี่ มันเป็นงานรวมนะแก่ก็มีแหละนะคะแต่ก็คัดหัวหัวคัดวัยรุ่นได้เยอะในราคา สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งร้อยกิโลลูกค้านะคะตัดกันทีสิบลูกอุ้ย Uniqlo ค่ะนี่เสื้อคลุม Uniqlo ลูกค้า
Uniqlo
ตั้งใจจะมาเปิดให้สิบลูกแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกค้าจะมีใจให้หรือเปล่าวันนี้ <laughs> Uniqlo ค่ะนะคะไม่รู้ลูกค้าจะมีใจให้หรือเปล่านะวันนี้ตั้งใจมาปล่อยให้เออเพราะว่าอยากเช็คงานด้วยลูกค้าได้เช็คงานให้ลูกค้าด้วยถ้าใครจะตัดสิบลูกพลอยบอกเลยว่าถ้าเอาภายในเดือนนี้พี่ได้ราคาพิเศษอีก ถ้าเอาภายในเดือนนี้สิบลูกขึ้นไปถูกลงอีกนะคะประมาณกี่ตัวหนึ่งลูกเนี่ยตีให้อยู่ประมาณสามร้อยได้นะคะ ประมาณสามร้อยตัวแล้วคละทรงอาจจะมีกั๊กมีแขนกุดมีคอเต่าคอปีนอุ้ยครอบตัวสั้นใดๆคือไหมพรมญี่ปุ่นลูกค้าปากต่อปากการันตีกันอยู่แล้วว่าเนื้อดีคุณภาพเขาดีอยู่แล้ว สองพันห้าร้อย อันนี้ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งนะคะลูกค้า
จี ยู ครับ
จี ยู ครับ นี่ เดี๋ยวหางานเปียๆขึ้นให้อีกลูกค้าลูกค้าก็เอาไปลุ้นเปียได้แต่ไม่ได้บอกไม่ได้การันตีนะแม่บอกไม่ได้นะว่าลูกไหนมีออกมากออกน้อยเออแต่ใดๆเนี่ยคือถ้าลูกค้าเอาไปอบตีฟูสวยทุกลูกจริงๆ สองพันห้าร้อย ลูกรีวิวลูกนี้ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรี
พี่บอยนี่คืออะไร
อันอาจจะเป็นตัวพันไหม ตัวพันอกพันเอวอุ้ยของ จี ยู พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมันพันยังไง มันอาจจะพันไหล่พันคอไหม เออลูกรีวิว ลูกที่หนึ่งคอควายศูนย์สอง คอควายศูนย์สองจ้ะ ลูกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามีใจเยอะๆเดี๋ยวจะเปิดอีก <laughs> เดี๋ยวหนูจะเปิดอีกลูกค้านะคะลูกที่หนึ่งลูกนี้คอควาย ศูนย์สองนะคะสองพันห้าร้อยบาทส่งฟรีลูกค้านี่สเวตเตอร์ซาร่าแมนจ้ะ นะคะ รีวิวไปแล้วจ้ะกางเกงอะไรที่ลาวกางเกงข้างหลังเป็นกางเกงเวียดนามของแพนด้าพี่เป็นงานตัวเวียดใครที่เคยมามาตามงานตัวเวียดของแพนด้าคือจึ้งมากมันคืองานแบบเอาพูดง่ายๆมันคืองานแบบงานหัวที่เขาต้องกระจายไปในกระสอบแม่แต่หนูไปสั่งโรงงานให้เขาแบบทำแยกให้หน่อย <laughs> เพราะฉะนั้นสีสันใหม่กริบป้ายห้อยทั้งนั้นเลยแต่ว่างานเวียดหนูจะไม่ได้แพ็คกระสอบมานะเพราะว่างานมันมีค่อนข้างน้อยลูกค้าโรงงานเขาจะทำเป็นงานแบ่งให้นะแบ่งคือถุงละสอบละนี่โรงงานเขาแบ่งเองเด้อหนูไม่ได้แบ่งให้สอบละห้าสิบตัวกางเกงข้างหลังบนราวนี่คือห้าสิบตัวนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะพี่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ของ จี ยู นะคะกางเกงด้านหลัง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกค้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สนใจไหมเดี๋ยวหนูจะจะเดี๋ยวหนูรันให้ลูกต่อไปแล้วกันเดี๋ยวหนูเอากางเกงให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูทรงห้าสิบตัวมีถุงใหม่ด้วย นะคะไม่ได้มีแต่ถุงที่โชว์นะถุงใหม่ก็มีลูกค้าใครใช้เยอะ เอฟ ไปได้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนูหารต้นทุนให้พี่หน่อยหารห้าสิบตัวทีลูก นะคะเดี๋ยวหารให้แม่ลูกรีวิวไหมพรมลูกนี้ไปแล้วนะ ลูกค้า ตกตัวละเจ็ดสิบห้าบาท
ซาร่าครับ
นี่ซาร่าค่ะเป็นงานถักไหมพรม นะคะอันนี้เก้าศูนย์สองตู้ใหม่เลยนะลูกค้า เก้าศูนย์สอง เอ ตู้ใหม่เลยเอาตู้ใหม่มามาเปิดเทสกัน หลังบ้านคือจ้องตอนนี้เลทสิบลูกหนูถูกมากเลทสิบลูกอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะเลทนี้โปรนี้พี่ๆใกล้จะหมดเขตแล้ว นะคะรีบเอามาเปิดให้ดูก่อนเลยนี่งานขนมิงนิ่มมาก ลูกค้าแล้วสะอาดมาก Uniqlo ค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาคิดว่า Uniqlo แกบอก Uniqlo ฉันก็ฉันก็เชื่อแก เออไล่ออก <laughs> เชื่อคนง่ายเชื่อคนง่าย
จียูครับ
ลูกค้า จี ยู Uniqlo มี สีตุ่นตุ่นน่ารักอยู่แล้วสไตล์งานญี่ปุ่นลูกค้านี่ขอบดีจังเลยอ่ะ อันนี้โต้ใหม่นะแม่ ปรับสเปคคุยกับโรงงานแบบดุเดือดมากนี่ จี ยู สองพันห้าร้อยสิบ ก้อนถูกอีก สองพันห้าร้อย ก็ถูกแล้ว นะคะวันนี้มาเอา ได้ราคาถูกอีกจ้ะ สิบลูกเนี่ยลูกค้า อันนี้ต้องไปตัด ตัดชายนิดนึงหุยขนมิงมาอีกแล้วแม่ แล้วไซส์ดีมากลูกค้าคอเต่าก็มีกั๊กก็มี มันจะปนรวมไปหลายๆแบบนะคะนี่คาร์ดิแกนกระดุมหน้าอยากได้สเวตเตอร์คอกลมเดี๋ยวพี่รอนะรอนะสเวตเตอร์คอกลมลูกค้า นี่ จี ยู อีกแล้ว ลูกแรกจึ้งนะใครได้ใครได้ลูกแรก ฮะ พี่ปิ่น นะคะพี่ปิ่นได้ก้อนแรกแบรนด์ออกไม่หยุดเลย
Uniqlo ครับ
Uniqlo ค่ะ นี่คาดิแกรน ลูกค้า กางเกงข้างหลังเป็นงานแพนด้าค่ะพี่เป็นงานกระสอบเวียดนะงานกระสอบเวียดแพ็คห้าสิบตัว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พี่จ๋า มันเป็นงานหัวงานป้ายอะพี่งานป้ายมือหนึ่งเลยเดี๋ยวหนูรันกางเกงให้ดูมีเสื้อโค้ทไหมพี่มอร์แกนอยากได้เสื้อโค้ทแบบ trench coat ผ้า cotton ผ้าล่มหรือว่าเอาแบบโค้ทผ้าวูดีคะแต่ถ้าโค้ทผ้าวูนะพลอยแนะนำเลยอันนี้แนะนำเลยเพราะว่าเพิ่งเปิดรีวิวไป อุ้ยเดี๋ยวหนูไปเบิกไอ้นี่มาสิลูก ดับเบิลยู สิบแปด โค้ทวันนั้นที่เราเปิดรีวิวอะสวยมากลูกค้าโค้ทผ้าวูหนูจัดโปรเหลือพันเก้าแล้วมันออกไซส์ใหญ่ไซส์ผู้ชายตัวยาว ลูกค้ามาจะเอาตัวยาวไม่ชอบตัวสั้นและรุ่นเนี้ย มีแค่กี่ลูกเองมีมีไม่เยอะเหลือแค่พันเก้าวันนั้นหนูเปิดถ่ายคลิปลูกค้าโค้ทผ้าวูได้เลยพี่มอร์แกนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเปิดให้ เดี๋ยวเอามาเปิดให้ลูกค้าใครอยากได้ไหมพรมเก้าศูนย์สองตัวนี้อยากดูอีกไหม มีใครอยากดูอีกดันห้าให้พลอยหน่อย
เอิร์ธครับ
เออเอิร์ธค่ะเป็นกึ่งเดทงานถักอีกแล้ว นี่ นะคะใครอยากดูอีกดันห้ามา ใครอยากดูอีกดันห้ามาให้พลอยหน่อย ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ช่วยกันช่วยกันอยากดูอีกอยากเอาอีกดันมาเลยลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดให้ขออนุญาตนะแม่หนูขออนุญาตตัดก้อนตรงนี้ไปนะอันนี้มันจะเป็นสีเข้มๆแม่ก็ไปลุ้นทรงออเดอร์ ชอบดูสีสีไงแอดพลอยอ่ะ <laughs> เป็นคนมินิมอลกับเขาไม่ได้เลยอ่ะ หมอดูยังบอกว่าใส่สีสีเลยลูก <laughs> หมอดูเชื่อเชื่อหมอดูอุ้ยดูสีขาวอุ้ยเห็นปะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น personality color personal color เออเห็นไหมเอออ่ะ <laughs> ใส่ใส่สีขาวแล้วขาวมาก ใส่สีสีนี่คือแบบหน้าเนี่ยหม่นหมองเลยแต่ชอบใส่สีสี <laughs> รับที่โกดังได้ไหมวันนี้รับได้ค่ะพี่มาทันไหมโกดังเปิดถึงห้าโมงครึ่งนะคะถ้าไม่ทันเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ลูกค้านะคะ เก้าศูนย์สองได้ได้โค้ด ดับเบิลยู สิบแปด โค้ด ดับเบิลยู สิบแปด เดี๋ยวไปเอาของมาให้อยู่นะพี่นะ สวยด้วยโค้ทวูรุ่นเนี้ยหนูว่าโอเคเลยอะ มามันเอ่อลูกที่หนูจะเปิดอะมันเป็นลูกที่หนูเปิดถ่ายคลิปไปพี่ลูกที่หนูเปิดถ่ายคลิปไป นะคะแต่ก่อนงานญี่ปุ่นอะโค้ดเขาจะแยกเนาะ แยกแบบว่าเอ่อโค้ดวูหนึ่งสองศูนย์สี่ก็จะเน้นไปทางสีพื้น ดับเบิลยู สิบเก้า ก็จะเน้นลายสก๊อตลายชิโนริเออแต่ว่าโค้ดของป้ายโค้ดเนี่ยเขา mix กันมาเลยแต่หลักๆก็จะออกสีพื้นตัวใหญ่ตัวยาวด้วย เออซึ่ง มันคือที่ลูกค้าเราเคยแบบว่าแจ้งมาเนาะเอออยากได้ตัวยาวบางทีหนึ่งสองศูนย์สี่ก็ค้าตัวสั้นไปเยอะอยากได้ไซส์ใหญ่ๆโกดนี่คือตอบโจทย์หมดเลยนะคะเปิดไว้เลยเหรอเปิดไว้เลยเหรอเดี๋ยวเราดูรีวิวไหมขับรถมาขับรถมาเองหรือมีคนขับให้ <laughs> มีคนขับให้แวะดูเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูในไลฟ์ด้วยนะคะหรือว่าเดี๋ยวมาจับงานจริงก่อนก็ได้ค่ะพี่มาหน้าร้านได้นะคะเนี่ย สวมหัว แขนกุดนะคะคละเลย เก้าศูนย์สอง เอ ลูกค้าอุ๊ยอันนี้ Uniqlo แน่นอนเห็นป้ายแวบๆคอปีนนะคะนี่สีแดง Uniqlo ลูกค้าล็อตนี้ใหม่พรมใหม่มาก และไซส์ดีด้วย
จิวครับ
จี ยู ค่ะ ล็อตใหม่ ราคาโปร ยังให้ราคาโปรเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้เป็นแบบคออย่างนี้นะจ๊ะเก๋เวอร์ลูกค้าลูกนี้ใครได้พี่ปิ่นพี่ปิ่นสวยสวยเลยอ่ะหนูหนูเดี๋ยวไปต่อลูกที่สองให้ลูกค้าแบบรวดเร็วนะ ข้างๆนี่คือมาเป็นไอ้นี่เลยภูเขาไอ้กำแพงเมืองจีน <laughs> นะเอา เก้าศูนย์สอง มากะเปิด test ทั้งล็อตเลยแม่แต่ว่า test ไม่ได้นะเพราะว่ายกมาหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เดี๋ยวสุ่ม test ให้ห้าห้าลูกสิบลูกวันนี้มาเอามาเอาลูกค้า อุ้ยอันนี้เป็นแบบแก๊งสีสีนะข้างล่าง นี่ก่อนจะเก็บไปแก๊งสีสีแก๊งมินิมอลแก๊งพาสเทลและเนี่ย จี ยู Uniqlo เนี่ยแลบออกมาเต็มเลยลูกค้าดูผ้าใหม่มากเลยล็อตนี้นะคะใครจะเอา เก้าศูนย์สอง เอ ก้อนใหม่รหัสอะไรลูก คอควายสองสองนะทำรหัสไว้ให้แล้วก้อนใหม่ลูกใหม่สอบใหม่นะลูกค้าคอควายสองสองนะคะหรือใครอยากได้ลูกรีวิวเดี๋ยวพลอยโปรส่งฟรีให้ เดี๋ยวโปรส่งฟรีให้ลูกค้าจะเปิดอีกลูกหนึ่งเช็คของ นะคะ เดี๋ยวเปิดอีกลูกหนึ่งเช็คของให้เนี่ยเป็นกั๊กญี่ปุ่น อย่างนี้ยังไม่ได้อบรีดตีฟูอะไรเลยนะลูกค้า มาแบบอันนี้โชว์ให้ดูแบบเดิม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 ๆนะขอดูสีฟ้าตัวนี้อีกลูกหนึ่งเออ แม่เดี๋ยวเปิดลูกใหม่ให้ดูเลย เดี๋ยวเปิดลูกใหม่ให้ดูอีกหนึ่งก้อน เอา เอ้ยก็สวยอยู่นะ ขอยืมลูกแรกขอยืมลูกแรกของพี่เขาขึ้น background ได้ไหมสวยมาก นะคะ เดี๋ยวหนูยืมลูกแรกของพี่ปิ่นขึ้น background ก่อนยังไม่ต้องเอาออกจากไม้นะลูกนะ เดี๋ยวลากกระเถิบราวกางเกงได้เลยนี่แล้วเดี๋ยวเอาไหมพรมขึ้นข้างๆให้ นะคะ ลูกค้าจะไปจัดเป็นโทนมินิมอลก็ได้สีครีมสีเบจอย่างนี้นะ นี่ รวมมิตร รวมมิตรเฮ้ยมันมีลูกรีวิวเราไง ลูกที่เราเปิดรีวิวอ่ะ
เราไม่พออ่ะมัน
เออลูกที่เราเปิดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ลูกรีวิวที่เราเปิดอุ้ยนี่นี่น่ารักจังเลย นี่ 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 ได้แม้ทันแม้ลูกรีวิว ไม่งั้นเดี๋ยวเอาลูกใหม่มาเปิดให้ดูเลยแม่เปิดเสื้อโค้ทให้ดู อยากดูอะไรอีกคะพี่สเวตเตอร์เดี๋ยวรอก่อนนะแม่สเวตเตอร์ตอนนี้หนูหนู blank ไปเลยสเวตเตอร์ตอนนี้เราจะเหลือสเวตเตอร์คอกลมเหลือป้ายอะไรมั่งหนู ดูให้พี่พลอยหน่อย นี่ซาร่า เออ นี่งานเปียอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปลุ้นเอานะแต่ใครอยากได้เสื้อคลุมไหมพรมเสื้อคลุมไหมพรมกระดุมหน้าแบบนี้ Panda แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ นะคะ Panda แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ อุ้ยลืมเลยลืมกระโปรงเทนนิสพี่เลยได้เดี๋ยวหนูเปิดให้ กระโปรงเทนนิส นะคะเดี๋ยวขอดูสต็อกแป๊บหนึ่ง เนี่ยลูกค้าใครอยากได้เสื้อคลุมไหมพรม แพนด้า คาเวเตอร์คอกลมไปโกดมีตัวไหนอีกอุ้ย Uniqlo มีตัวไหนอีกลูก สวย ลูกค้า นี่ ไป rate ส่งราคาโปรสองศูนย์ห้าเนี่ยไอ้สองเก้าศูนย์สองเนี่ยลูกค้ารอมาสามวันแล้วจริงเหรอแรงมากใจร้ายกับลูกค้าได้ยังไงเดี๋ยวหนูเปิดให้ในไลน์นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวหนูเปิดให้ในไลน์นี้เลยแม่ขอขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้เจอแอดพลอยเยอะขึ้นนะลูกค้านะได้เจอแอดพลอยเยอะขึ้นอยากดูอะไรบอกเลย